นายสิริวัฒน์จุปะมัทธะแกนนำกลุ่มเสื้อแดงและกลุ่มเสื้อแดงในพื้นที่จังหวัดพะเยายืนยันจะเดินทางมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มคณะราษฎรในกรุงเทพมหานครอย่างแน่นอนนะคะโดยจะเดินทางไปใช้รูปแบบแบบดาวกระจายค่ะเนื่องจากที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงในพื้นที่จะถูกสกัดกั้นการเดินทางทุกรูปแบบไม่นับรวมกับการคุกคามของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างต่อเนื่องทั้งการยกเลิกรถตู้โดยสารที่ใช้เดินทางไปร่วมชุมนุมแล้วก็อ้างว่ามีการสกัดกั้นคนเสื้อแดงไม่ให้เคลื่อนไหวกดดันด้วยการถ่ายภาพบ้านของคนที่จะเดินทางมาร่วมชุมนุม ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมากลุ่มเยาวชนปลดแอกโคราชนัดหมายรวมตัวกันจะเดินทางเข้ากรุงเทพวันพรุ่งนี้โดยแจ้งกันผ่านเพจที่ใช้ชื่อว่าโคราชโนเผด็จการบอกว่าจะเดินทางโดยรถบัสโดยสารค่ะและขอให้ผู้ที่ประสงค์จะร่วมเดินทางแจ้งจองที่นั่ง ด้านนายอนุวัฒน์ทินราชประธานอดีตประธานนปช.โคราชบอกว่ากลุ่มคนเสื้อแดงไม่ใช่แกนนำหลักแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมแต่ว่ามีคนเสื้อแดงโคราชเดินทางไปร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมาก นายสุพรอัฏฐาวงศ์หรือว่าแรมโบ้ Esan ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณคนเสื้อแดงที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และประกาศจุดยืนไม่ร่วมชุมนุมวันพรุ่งนี้ ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามมีความเคลื่อนไหวของนายพงศธรตันเจริญแกนนำกลุ่มแนวร่วมนิสิตมมส.เพื่อประชาธิปไตยบอกว่าเตรียมส่งสมาชิกบางส่วนมาร่วมชุมนุมในกรุงเทพค่ะเนื่องจากครั้งนี้เป็นการชุมนุมที่ยืดเยื้อจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากภูมิภาคเพื่อช่วยให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีคณะอุบลปลดแอกพร้อมด้วยเยาวชนปลดแอกและคนเสื้อแดงบางส่วนเตรียมเดินทางมาร่วมชุมนุมเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าจะเดินทางมากันเองเพราะว่าไม่ต้องการให้ถูกมองว่าเป็นการจัดการชุมนุมเพื่อหวังรับเงินบริจาค นายขวัญชัยไพรพนาประธานชมรมคนรักอุดรอดีตแกนนำคนเสื้อแดงจังหวัดอุดรธานีระบุว่ากังวลเรื่องความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นและเป็นห่วงลูกหลานเยาวชนที่ออกมาต่อสู้ โดยเฉพาะประเด็นการก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่บอกว่าจะเป็นจุดอ่อนเพราะว่าเป็นสิ่งที่คนไทยเทิดทูนและยืนยันว่าตอนนี้หยุดเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วค่ะ